กองบริหารทรัพยากรบุคคล กรมประมง กองบริหารทรัพยากรบุคคลมีภารกิจด้านการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคลของกรมประมง ตั้งแต่โครงสร้างกรม อัตรากำลัง เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม พัฒนาบุคลากรและคุณภาพชีวิต เพื่อให้บุคลากรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเป็นมืออาชีพ มีความภาคภูมิใจในการเป็นข้าราชการกรมประมง ด้านการบริหารทรัพยากรบุคคล โดยมีแผนกลยุทธ์การบริหารทรัพยากรบุคคลกรมประมงปี 2566 ถึง 2570 สำหรับใช้เป็นแนวทางบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล ซึ่งมีวิสัยทัศน์ คือ สร้างคนคุณภาพสู่ความเป็นเลิศขององค์กร พันธกิจ คือ 1. บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคลให้เป็นมืออาชีพ 2. พัฒนาคุณภาพชีวิตการทำงานของบุคลากร และ 3. ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการบริหารทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ยุทธศาสตร์ มี 5 ประเด็น คือ ประเด็นที่ 1 พัฒนาระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลให้สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการของกรมประมง ประเด็นที่ 2 พัฒนาทรัพยากรบุคคลให้มีความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญและเป็นมืออาชีพ ประเด็นที่ 3 เสริมสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และทันต่อการเปลี่ยนแปลงรองรับการทำงานสู่สังคมดิจิทัล ประเด็นที่ 4 ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรมีคุณภาพชีวิตของบุคลากรมีชีวิตการทำงานที่สมดุลมีความผูกพันต่อองค์กรและมีความสุขในการทำงาน ประเด็นที่ 5 เสริมสร้างระบบการบริหารทรัพยากรบุคคลที่มีธรรมาภิบาล ปัจจุบันกรมประมงมีกรอบข้าราชการ 3,115 อัตรา อัตราว่าง 168 อัตรา ร้อยละ 5.39 พนักงานราชการมีกรอบ 4,877 อัตรา อัตราว่าง 47 อัตรา ร้อยละ 0.96 ลูกจ้างประจำมีกรอบ 560 อัตรา ไม่มีอัตราว่าง การปรับปรุงการกำหนดตำแหน่งให้สูงขึ้นสำหรับตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานที่มีประสบการณ์ 2 ตำแหน่งคือนายสัตวแพทย์และนักวิชาการตรวจสอบภายใน จากเดิมปฏิบัติการหรือชำนาญการปรับเป็นปฏิบัติการหรือชำนาญการหรือชำนาญการพิเศษ ด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคล ในปี 2566 บุคลากรทั้งหมด 7,464 คน พัฒนาแล้ว 5,478 คน ร้อยละ 73.39 ข้าราชการ 2,737 คน พัฒนาแล้ว 2,596 คน ร้อยละ 94.85 พนักงานราชการ 4,151 คน พัฒนาแล้ว 2,663 คน ร้อยละ 64.15 และลูกจ้างประจำ 576 คน พัฒนาแล้ว 219 คน ร้อยละ 38.02 และมีข้าราชการที่ได้รับทุนการศึกษาจำนวน 2 ทุนเพื่อไปศึกษาระดับปริญญาโทและเข้ารับการฝึกอบรม ด้านการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ในปี 2566 กรมประมงได้รับการคัดเลือกจากคณะอนุกรรมการส่งเสริมคุณธรรม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมิน ในระดับ 3 องค์กรคุณธรรมต้นแบบ การคัดเลือกบุคลากรดีเด่น ในปี 2565 กรมประมงได้รับการเสนอชื่อเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นต่อกระทรวงศึกษาธิการจำนวน 2 ท่าน คือ นางวรรณวิภาสุวรรณรักษ์และนายสำราญประยูรสำหรับบุคลากรดีเด่นของกรมประมงประจำปีพ.ศ.
2565 แบ่งเป็น 2 ประเภท คือ ประเภทข้าราชการดีเด่นมี 4 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ประเภทอำนวยการและประเภทวิชาการระดับเชี่ยวชาญ ผู้ได้รับการคัดเลือก คือ นางวรรณวิภาสุวรรณรักษ์ กลุ่มที่ 2 ประเภทวิชาการระดับชำนาญการพิเศษ และประเภททั่วไประดับทักษะพิเศษและอาวุโส ผู้ได้รับการคัดเลือก คือ นางสาวมาลาศรี คำศรี กลุ่มที่ 3 ประเภทวิชาการระดับชำนาญการและปฏิบัติการและประเภททั่วไประดับชำนาญงานและปฏิบัติงาน ผู้ได้รับการคัดเลือกคือ นายกฤษทันสัน อินบำรุง กลุ่มที่ 4 ประเภทลูกจ้างประจำผู้ได้รับการคัดเลือก คือ นายสำราญประยูร ประเภทพนักงานราชการดีเด่น มี 4 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มงานบริการผู้ได้รับการคัดเลือกคือนางสาวสิริพรโพธารม 2. กลุ่มงานเทคนิคทั่วไปผู้ได้รับการคัดเลือกคือนายชยากรมณี 3. กลุ่มงานบริหารทั่วไปผู้ได้รับคัดเลือกคือนายปิยณัฐคำเล็ก และ 4. กลุ่มงานวิชาชีพเฉพาะไม่มีผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือก ด้านสวัสดิการและสิทธิประโยชน์ การเสนอเพื่อขอรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยภรณ์ปี 2566 ดังนี้ ข้าราชการ ชั้นสายสะพาย 58 ราย เหรียญจักรพรรดิมาลา 66 ราย ต่ำกว่าสายสะพาย 345 ราย และพนักงานราชการ ชั้นต่ำกว่าสายสะพาย 207 ราย การจัดทุนการศึกษาปี 2566 จำนวน 400 ทุน เป็นระดับประถมศึกษา 150 ทุน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 90 ทุน มัธยมศึกษาตอนปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพ 90 ทุน ระดับอนุปริญญาและประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 10 ทุน และระดับปริญญาตรี 10 ทุน กิจกรรมการบริจาคโลหิตของบุคลากรกรมประมงจำนวน 2 ครั้ง ผู้บริจาคโลหิต 451 ราย รวมโลหิตที่ได้รับบริจาค 384 ยูนิต กิจกรรมตรวจสุขภาพประจำปีรวมจำนวน 4 ครั้ง ประกอบด้วยเป็นการตรวจสุขภาพใหญ่ประจำปี และการตรวจติดตามผลการรักษา